สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกเนาะวันที่ 5 เดือน 1 พ.ศ. 2568 กับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับเรามาดูแนวทางเนาะวันที่ 5 นะครับลาวทีวี ผลออก 98202 นะครับ 98202 วันนี้ลาวทีวีหลุดเนาะนะครับก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับสำหรับแนวทางนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ชุดวินไม่เข้าเลยนะครับชุดวินไม่มีเลยวันนี้นะครับ ครับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก 67952เนาะสำหรับท่านที่เล่นชุดวินนะครับ ก็เข้าเนาะ เข้าที่2552นะครับที่นำชุดวินไปใช้นะครับ ก็เข้าที่52นะครับ ส่วนวิ่งรูดนะครับวิ่งรูดตัวเน้นไม่เข้านะครับเข้าตัวที่ไม่เน้นเนาะไปนำสอบไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับ ทางเลขเด่น วิ่งรูดนะครับให้2ตัวนะครับ ก็จับให้2 2 3กับ2 4 6 2 5ว่าผมไม่ได้จับ2 5นะครับ แต่ว่าใครจับก็จะได้เนี่ยจะเป็น1 5แล้วก็2 5จะจับทั้งหมด แต่ผมเลือกจับให้แค่2 3กับ4มาเลข5เนาะ แต่ผมจับหมดมันจะเข้าชุดนี้นะครับ ก็ไปต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ก็ ผลออก 99063นะครับ ก็ชุดวิน ก็เข้าเลข6ตัวเดียวเนาะ ก็ถือว่าหลุดนะครับสำหรับท่านที่ใช้ชุดวินนะครับ ส่วน ใครที่วิ่งรูดนะครับก็เข้าที่6นะครับเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นเห็นไหมสังเกตดูได้นะครับเวลาแนวทางผมไม่เข้าตัวที่ไม่เน้นเข้ามันจะเข้าตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ พอมันเข้าตัวเน้นมันก็จะเข้าตัวเน้นทั้งหมดเลยนะครับแนวทาง ก็ให้26 28 25 27ใกล้เคียงตัวสุดก็คือตัวนี้62ออก63ผมไม่มีเลข3เนาะ นะครับ มีเลข4มีเลข4เลข5เลข2แต่ไม่มีเลข3ก็ออกตัวที่ไม่มี63ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดทางเดียวลาวสตาร์นะครับเข้าที่เลข6นะครับ ครับก็วันนี้ก็ถือว่าตัวเจาะนะครับแต่ว่าเจาะทั้งหมดก็คือเข้าแค่ HD นะครับ สุดทีวีกับลาวสตาร์หลุดนะครับก็ ทีวีหลุดหมดเลยนะครับแต่ลาวสตาร์ก็เข้าวิ่งโลดนะครับตัวเจาะไม่เข้านะครับ ก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับ เรามาดูลาวทีวีวันนี้นะครับ วันนี้ชุดวินนะครับ67 2 3 8เลขเด่นผมให้ที่6กับ7ก็เน้นในที่เลข6ก็จับทั้งหมดเลยเนาะนะครับ4ชุด6 7 6 2 6 3 6 8 3ตัวผมจับให้ตัวเดียวนะครับก็คือ168ทีนี้ผมเน้นให้2ชุดนะครับ63กับ68ถ้ามาชอบชุดไหนชอบ68นะครับ กลับไปต่อที่ลาว HD ชุดวิน79 3 4 5 เลขเด่นก็คือเลข7กับเลข9ผมเน้นที่เลข9นะครับก็จับไล่หมดเลยนะครับ79 93 94 95 3ตัวผมจับไปที่693 693วันไหนที่ผมเน้นเลข9ครับก็ระวังเลข6นะครับ หรือจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ วันนี้ผมชอบ2ชุดนะครับ ชอบ94กับ93ชอบมากสุดคือชุดนี้นะครับ กลับไปต่อที่ลาวสตาร์ลาวสตาร์วันนี้ชุดวิน63 84 59 ส่วนเลขเด่น ผมให้6กับ3เน้นในที่เลข6นะครับ ก็จับไป4ชุดเลยนะครับ68 64 65และ69 3ตัวจับไปที่468แล้วก็469เน้นใน2ชุดนะครับ68กับ69ใครชอบเลข3จับที่เลข3นะครับก็จะเป็น38 34 35 39นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่6เดือน1พ.ศ. 2568นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ